พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส ชื่อเกิด เสรี เตมียเวส เกิดเมื่อวันที่ สาม กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นอดีตข้าราชการตำรวจ และนักการเมืองชาวไทย หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อชุดที่ ยี่สิบห้า และชุดที่ ยี่สิบหก อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อดีตจเรตำรวจแห่งชาติ อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง อดีตผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจ และอดีตผู้บังคับการปราบปราม อดีตนายตำรวจราชองครักษ์พิเศษ เจ้าของฉายาวีรบุรุษนาแก ประวัติชีวิตส่วนตัว พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เดิมชื่อเสรี เกิดเมื่อวันที่ สาม กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่จังหวัดธนบุรี เป็นบุตรของนายชื้น และนางอรุณ เตมียเวส พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ สมรสกับนางพัสวีสิริ สกุลเดิมเทพชาตรี มีบุตรด้วยกันสามคนคือ หนึ่ง นางสาวศศิภาพิมพ์ เตมียเวส สอง นายทัศพล เตมียเวส สาม นางสาวทัศนาวัน เตมียเวส โดยสกุลเตมียเวส เป็นนามสกุลที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เลขสกุลลำดับที่ สองพันแปดสิบเอ็ด โดยพระราชทานแก่นักเรียนทหารกระบี่การศึกษา เสรีพิศุทธ์จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนทวีธาภิเษก หลังจากนั้นจึงได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ แปด และโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานรุ่นที่ ยี่สิบสี่ การทำงาน ตำรวจ เสรีพิศุทธ์เคยรับราชการอยู่ที่อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้ต่อสู้ปราบปรามพรรคคอมมิวนิสต์อย่างเด็ดเดี่ยว และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีชั้นที่ ห้า และเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นที่ หนึ่ง ซึ่งต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้ทำพิธีสถาปนาให้เป็นขุนพลของประชาชนณศาลาประชาคมจังหวัดนครพนม ด้วยผลงานที่เสรีพิศุทธ์ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันและปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ด้วยความกล้าหาญเสียสละจนได้รับการขนานนามว่าวีรบุรุษนาแก นอกจากนั้นพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังได้รับพระราชทานรางวัลคนไทยตัวอย่าง รางวัลบุคคลดีเด่นของชาติจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา รางวัลข้าราชการที่ประพฤติตนชอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จาก หลายมหาวิทยาลัย เขาเคยดำรงตำแหน่งผู้บังคับการปราบปราม เป็นระยะเวลาสั้นๆเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ วันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้มีผู้วางระเบิดห้องทำงานเขาขณะดำรงตำแหน่งดังกล่าว และต้องพ้นจากตำแหน่งภายหลังเหตุการณ์รัฐประหารในประเทศไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นเสรีพิศุทธ์ในว่าเพื่อแก้เคล็ดเนื่องจากชื่อไม่ถูกโฉลก เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการประจำกรมตำรวจ ทำหน้าที่ผู้ช่วยหัวหน้าตำรวจภาคที่สอง ได้จับกุมและดำเนินคดีกับนายสมชายคุณปลื้มหรือกำนันเปาะผู้กว้างขวางของจังหวัดชลบุรีและภาคตะวันออก ในคดีทุจริตการจัดซื้อที่ดินทิ้งขยะที่เขาไม้แก้วจนศาลฎีกาพิพากษาให้จำคุกกำนันเปาะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์มีภาพลักษณ์เป็นนายตำรวจมือปราบที่ซื่อตรง ได้ฉายาว่ามือปราบตรงฉินผู้มีอำนาจในหลายรัฐบาลมักเลือกเขาให้เข้ามาสืบสวนสอบสวนคดีสำคัญที่สังคมและสื่อตั้งข้อสงสัย มีการจับกุมนักการเมืองรัฐมนตรีเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลหลายต่อหลายคน ทำให้ได้รับผลกระทบจากการเมืองบ่อยครั้ง โดยมักถูกโยกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ควบคุมกำลังเช่น กองวิทยาการตำรวจหรือประจำกรมตำรวจเป็นต้นกระนั้นเขาก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญเช่นผู้บังคับการปราบปรามผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง จเรตำรวจแห่งชาติคนแรกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เขาได้รับแต่งตั้งให้รักษาการตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แทน พลตำรวจเอกโกวิท วัฒนะที่ได้รับคำสั่งไปช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติได้มีประกาศฉบับที่หนึ่งแต่งตั้งเขาเป็นสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติในการสับเปลี่ยนกำลังพลครั้งแรก เขาย้ายผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทวิโรจน์จันทรังสีไปต่างจังหวัด ผู้ใกล้ชิดกับอดีตผบ.ตำรวจ พลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะและอดีตนายกรัฐมนตรีดร.ทักษิณชินวัตรถูกย้ายไปตำแหน่งที่ไม่มีอำนาจขณะเดียวกันเขาเลื่อนยศนายตำรวจหลายนายที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเขาให้ดำรงตำแหน่งสำคัญพลตำรวจโทอดิศรนนทรีย์ ซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยใกล้ชิดของเสรีพิศุทธ์ได้รับตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจโทถาวรศักดิ์เทพชาตรีพี่ชายของภรรยาเขา ได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทเจตนากรนดีตภักดิ์ซึ่งสมรสกับน้องสาวของภรรยาพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเมื่อครั้งมีการยื่นเรื่องให้ถอดถอนพลเอกเปรมติณสูลานนท์ออกจากตำแหน่งประธานองคมนตรี พลตำรวจโทธีรเดชรอดโพทองซึ่งปฏิเสธยื่นข้อกล่าวหาความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ต่อนักเคลื่อนไหวที่ยื่นเรื่องดังกล่าวโดยให้เหตุผลว่ากฎหมายครอบคลุมเฉพาะพระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้นสองวันต่อมาเสรีพิศุทธ์ลดยศเขาเมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พันตำรวจเอกธินกรมั่งคั่งอดีตนายเวรที่ถูกเขาปลดออกจากราชการลงนามหนังสือร้องเรียนถึงสมัครสุนทรเวชนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีได้ลงรับหนังสือร้องเรียนทั้งสามฉบับ ไว้พร้อมกันในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วันรุ่งขึ้นสมัครออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง และในวันเดียวกันนั้นก็ได้ออกคำสั่งย้ายเขาไปปฏิบัติราชการสำนักนายกรัฐมนตรีโดยให้พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้รักษาราชการแทนวันที่ แปด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สมัครก็ได้ออกคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ เจ็ดสิบสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้เขาออกจากราชการไว้ก่อน วันที่ สิบหก มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เสรีพิศุทธ์แถลงข่าวว่าตนถูกพ้นตำแหน่งไม่ได้รับความเป็นธรรม ต่อมาเมื่อ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งให้ยุติการสอบสวน และยกเลิกคำสั่งให้เสรีพิศุทธ์ออกจากราชการไว้ก่อน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รวมระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง สามร้อยหกสิบสี่ วันการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้เปิดตัวแสดงเจตนาที่จะลงรับสมัครเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล ในนามกลุ่มพลังกรุงเทพ โดยได้เบอร์ สิบเอ็ด และได้รับคะแนนเสียงทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน ห้าร้อยแปดสิบสอง คะแนน โดยมีคะแนนเป็นอันดับ สาม ต่อจากพรรคการเมืองใหญ่ทั้งสองพรรค และอันดับหนึ่งจากผู้สมัครอิสระ ที่ไม่สังกัดพรรคอีก ยี่สิบสาม คน รัฐประหารในประเทศไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขากล่าวผ่านสื่อวิพากษ์วิจารณ์คณะรักษาความสงบแห่งชาติและรัฐบาลหลายครั้งหลายคราว รัฐบาลสนองด้วยการออกหมายเรียก วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พันเอกบุรินทร์ พอประภัย เสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชาฝ่ายกฎหมายคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามในข้อหากระทำการที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐ ในวันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ส่งผลให้นายมังกร ยนตระกูล เลขาธิการพรรคเสรีรวมไทย ซึ่งอยู่ในบัญชีรายชื่อลำดับถัดมาได้เลื่อนขึ้นมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วสองสมัยคือ การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แบบบัญชีรายชื่อสังกัดพรรคเสรีรวมไทย การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบบบัญชีรายชื่อสังกัดพรรคเสรีรวมไทย